เสียว
ติดกิ่งไม้
เสียวขาว่ะ
แป๊บนึงมันปีนขึ้นมากัดขาจบเลย ไอ้อยากมันปีนต้นไม้เนี่ยปีนขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตัวนี้อ้วนอะไรเนี่ย
อ่า
กระโดดไปจับมันเลย ตัวเดิม
โอ้
แล้วมันไม่ขึ้นทางนี้อ่ะ
ฉันไม่เคยเห็นตัวเหี้ยเยอะขนาดนี้
ใครจะล่าตัวเหี้ยกับฉมกเอาฉมกมาเนี่ยไปจับได้เลยนะ เราชอบตัวเหี้ยแต่มัน โอ้ยตรงนี้ชับเร็วดิ
เดี๋ยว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  ฉันกลัวมันจะมาหาเรานี่แหละ
มันมามันก็ขึ้นไม่ได้ ถ้ามันไม่ปีนตามกิ่ง
อุ้ยมีสองตัว
นี่ก็ไม่เข้าท่อน่ะ โทรศัพท์ตกนี่ไม่ได้เก็บระวังนะ
เดี๋ยวแล้ว อุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้
แต่ใครอยากกินตัวทองมาจับ ดูต้นไม้บนหัวด้วยมันอยู่หรือเปล่า
ไหนล่ะ
แม่ต้นไม้